สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BCV2 วันนี้นะผมมา reaction ตัวอย่างหนังเรื่องธี่หยดนะครับผมหลังจากที่ผมได้เปิดภายในชุมชนนะผมอยากให้แบบว่าท่านผู้ชมมาโหวตกันนะผม reaction ธี่หยดได้ไป 67% มาเดี๋ยวเรามา reaction กันตอนนี้เลยนะครับผม let's go
เหตุการณ์ก็คือจะย้อนไปเมื่อประมาณ50กว่าปีก่อนนายแย้มอะเขาก็พึมพำเสียงพอพูดแบบวลีแปลกๆนี้จบเขาก็หันกลับมามองแม่ผมแล้วก็ยิ้มครับลางสังหรณ์ของแม่บอกเลยว่าคนที่นั่งบนเตียงอะไม่ใช่น้องกูอะไรประมาณนี้ครับไม่ใช่น้อง
เอาว่ะ โอ้โห อุ้ย สร้างจากเขาโครงเรื่องจริง
ขอหลวงพ่อคุ้มครองครอบครัวเรา อย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้
สร้างจากเรื่องจริงด้วยว่ะเอาว่ะ
สิ่งชั่วร้ายอย่าเข้ามากล้ำกลายด้วยเถิด
โอ้ เฮ้ย
คืนนี้ยี่ขอนอนกับเจ้ได้ไหม
อะไรวะน่ะ
มีอะไรหรือเปล่า
ดึกดึก ยี่ตื่นมาเห็นพี่แย้มนอนตะแคงมองหน้ายี่ตลอดเลย หน้าพี่แย้มน่ากลัวยังไงไม่รู้อะ หน้าแบบ
อุ้ย ขนลุกนะเว้ยน่ะ อุ้ยเสียงมาแล้วว่ะ เสียงนี้แหละในการเล่าเรื่องอะโคตรน่ากลัว
แย้ม ทำอะไรอะ
อือหือ
แน่จริงมึงก็ออกมาสิวะ
เฮ้ย
ทำอะไรน้องกูวะ
เสียงโคตรน่ากลัวเลยอะ
นั่นใช่แย้มหรือเปล่าพี่ยอด
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้
26 ตุลาครับท่านผู้ชม หลอนอยู่นะหลอนอยู่นะท่านผู้ชมหลอนอยู่นะ นะครับหลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างไปเนี่ยเราเห็นแบบว่า สิ่ง ที่แบบว่าเหมือนมีทำอะไรในตัว น้าแย้มนะครับผมในเรื่องนี้จะมีน้าแย้มแล้วที่เหมือนเป็นโรคอะไรสักอย่างเนี่ยคือผมดูจากตัวอย่างน่าจะเป็นเหมือน ผีปอบไหม น่าจะใช่นะเว้ยคือ ท้ายๆนะมัน คล้ายๆผีปอบเลยนะน่าจะเป็นผีปอบนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการ reaction ธี่หยดนะคือ ผมก็รู้สึกว่าน่าดูเหมือนกันนะจากเรื่องเล่าในพันทิปสู่เรื่องเล่า The Ghost นะคือก็น่ากลัวพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับก็มันเป็นแค่ตัวอย่างแรกนะครับถ้าตัวอย่าง2มาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมา reaction อีกรอบหนึ่งนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ